เรื่องลึกลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ใน Red Dead Redemption 2 แถว Big Valley เหนือทะเลสาบโอวันจิลาในบริเวณนั้นเราจะพบกับหลุมศพของชนพื้นเมืองที่มันตกแต่งได้แปลกประหลาดมากเลยนะครับรอบๆก็จะเต็มไปด้วยหัวกะโหลกทั้งคนทั้งสัตว์พร้อมเครื่องประดับของชนพื้นเมืองอย่างขนนกกับเชือกหลากสีแต่สิ่งที่น่าแปลกใจจริงๆคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เพื่อนๆเนี่ยลองสังเกตท้องฟ้าเอาไว้ให้ดีนะครับจากท้องฟ้าที่สว่างใสแบบนี้ถ้าเกิดเราจุดไฟเผาสถานที่นี้ในทันทีเนี่ยท้องฟ้ามันจะเริ่มมืดแล้วฝนตกลงมาแบบทันตาเห็นเลยนะหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยนี่มันบังเอิญหรือเปล่างั้นมาดูนี่นะ ซึ่งความแรงของฝนมันจะขึ้นอยู่กับไฟด้วยนะครับยิ่งไม่นานฝนก็จะตกแรงขึ้นและมันเนี่ยจะตกจนกว่าไฟจะดับนะครับสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือก้อนหิน3ก้อนบริเวณด้านหลังที่ผมมั่นใจนะครับว่าที่มันจัดเรียงเอาไว้แบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆนะนอกจากเหตุการณ์แปลกประหลาดพวกนี้แล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าหลุมศพพวกนี้มันมีไว้เพื่ออะไรกันแน่มันอาจจะเป็นพิธีขอฝนของชนพื้นเมืองหรือเป็นคำสาปที่ Rockstar แอบซ่อนไว้ในเกมและคุณล่ะคิดว่ามันคืออะไรกันแน่